ขอต้อนรับเข้าสู่การใช้งาน FINESEAT สำหรับร้านอาหาร การใช้งาน FINESEAT จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วน คือ ส่วนที่ 1 การตั้งค่าก่อนการใช้งาน และส่วนที่ 2 คือการเปิดใช้งาน ร้านอาหารที่จะใช้งาน FINESEAT ได้จะต้องทำการลงทะเบียน โดยการกรอกข้อมูลเบื้องต้นของร้านอาหารของท่าน เมื่อทีมงาน FINESEAT ได้รับข้อมูลและทำการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นของท่านแล้ว ทีมงานจะจัดส่ง Username และ Password สำหรับการใช้งานให้กับท่านภายใน 24 ชั่วโมงหลังการลงทะเบียน เมื่อท่านได้รับ Username และ Password สำหรับการใช้งานเรียบร้อยแล้ว ท่านสามารถนำ Username และ Password เพื่อล็อกอินเข้าสู่ระบบของ FINESEAT ได้ที่ www.fineseat.net เมื่อท่านได้ทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบแล้ว เราจะขอแนะนำการใช้งานออกเป็น 2 ส่วนดังนี้ ส่วนที่ 1 การตั้งค่าก่อนการใช้งาน ประกอบด้วย 5 ฟังก์ชันหลักได้แก่ ฟังก์ชันที่ 1 Image Management สำหรับการจัดการรูปภาพในส่วนต่างๆของร้านท่าน ส่วนที่ 1 คือ Front Image คือรูปที่จะปรากฏอยู่ในหน้าแรกของ FINESEAT นะครับ ส่วนที่ 2 คือ Highlight Image คือรูปต่างๆที่ท่านต้องการจะโชว์ให้ลูกค้าของท่านได้เห็นทั้งบรรยากาศและอาหารของร้านท่าน และส่วนที่ 3 คือเมนู Image หากร้านของท่านมีไฟล์ภาพที่เป็นเมนูอาหารท่านก็สามารถอัปโหลดได้ที่เมนูนี้นะครับ สำหรับวิธีจัดการรูปภาพของร้านท่านทำได้ 2 วิธีนะครับ คือ 1. การอัปโหลดไฟล์จากคอมพิวเตอร์ของท่าน ด้วยการคลิกที่ปุ่ม Choose File แล้วเลือกภาพที่ท่านพอใจ ภาพที่ท่านเลือกจะปรากฏขึ้นทางด้านขวามือ เมื่อท่านพอใจก็สามารถทำการกด Save แต่ว่าหากไม่พอใจก็สามารถกดเคลียร์เพื่อเลือกรูปใหม่ สำหรับวิธีที่ 2 คือท่านสามารถทำการ Copy รูปภาพจากหน้าเว็บไซต์ของท่านเองหรือรูปจาก Facebook แฟนเพจของร้านท่าน กดคลิกเข้าไปเลือกรูปที่ท่านต้องการ แล้วคลิกขวาครับ เลือก Copy Image URL หรือ Copy Image Address แล้วนำมาวางใส่ไว้ในช่องสี่เหลี่ยม ทำการกด Save ท่านก็จะได้รูปตามแบบต้นฉบับที่ท่านทำการ Copy เมื่อท่านได้ทำการจัดการรูปทั้งหมด ก็กด Save เพื่อยืนยันครับ ท่านสามารถเข้าไปตรวจดูความเรียบร้อย และความสวยงามของรูปได้โดยการคลิกที่เมนู Mini Size สำหรับฟังก์ชันที่ 2 Mini Site นอกจากจะสามารถตรวจสอบความสวยงามของรูปที่ท่านเลือกใช้แล้ว Mini Site ยังมีไว้สำหรับจัดการข้อมูลและรายละเอียดของร้านท่านที่ต้องการนำเสนอต่อลูกค้าเป็นตัวอักษร โดยสามารถนำเสนอได้ถึง 4 ภาษา คือ ไทย อังกฤษ จีน และญี่ปุ่น วิธีจัดการทำได้ง่ายๆครับ โดยการเลือกภาษาที่ท่านต้องการนำเสนอ กรอกข้อมูลแนะนำร้านท่านและกรอกรายละเอียดของร้านท่านตามหัวข้อที่เรากำหนดไว้ ควรกรอกให้ครบทุกภาษา เมื่อกรอกครบแล้วให้ทำการกดเซฟ ข้อมูลที่ท่านกรอกทั้งหมดจะปรากฏที่หน้าเว็บไซต์ FINESEAT ทันที สำหรับฟังก์ชันที่ 3 โปรโมชั่น ท่านสามารถทำโปรโมชั่นส่วนลดหรือรายการส่งเสริมการขายที่มีอยู่ภายในร้านของท่านผ่านทาง www.fineseed.com ได้ง่ายๆ โดยคลิกที่ปุ่ม Add Promotion จากนั้นท่านก็สามารถทำการกรอกรายละเอียดของรายการส่งเสริมการขายของร้านท่านได้ดังนี้ คือ ชื่อโปรโมชั่น รายละเอียดโปรโมชั่น รูปโปรโมชั่น ระยะเวลา ช่วงเวลาที่ต้องการทำโปรโมชั่น วันเวลาที่ต้องการทำโปรโมชั่น และจำนวนลูกค้าที่ท่านต้องการรับจอง เมื่อท่านทำการกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการกดเซฟครับ ข้อมูลที่ท่านกรอกทั้งหมดจะปรากฏที่หน้าเว็บไซต์ FINESEAT ทันที ฟังก์ชันที่ 4 Alert เป็นฟังก์ชันที่ทำหน้าที่ในการแจ้งเตือนให้กับผู้ที่ดูแลร้านอาหาร ได้รับทราบว่าได้มีการสำรองที่นั่งจากสมาชิกจาก FINESEAT มายังร้านอาหารของท่าน ซึ่งระบบจะทำการตั้งค่าเบื้องต้นจากข้อมูลจากการลงทะเบียนของร้านอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่หากท่านต้องการคนที่จะช่วยดูแลการสำรองที่นั่งในร้านอาหารของท่านเพิ่มเติม ก็สามารถทำการส่งการแจ้งเตือนไปให้กับบุคคลเหล่านั้นได้ โดย 1. การเพิ่มอีเมลครับ ไปที่ช่องสี่เหลี่ยม แล้วกด Add Email ระบบก็จะทำการส่งการแจ้งเตือนไปยังอีเมลที่ท่านได้เพิ่มลงไป โดยที่ท่านสามารถเพิ่มอีเมลได้อีกจำนวน 3 อีเมล วิธีที่ 2 การเพิ่มเบอร์โทรศัพท์มือถือ ท่านสามารถคลิกที่ปุ่ม Phone Setup จากนั้นก็ทำการป้อนหมายเลขโทรศัพท์ไปในช่องสี่เหลี่ยม แล้วกด Add Phone ระบบก็จะทำการส่งการแจ้งเตือนไปยังเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ท่านได้เพิ่มลงไป โดยที่ท่านสามารถเพิ่มเบอร์โทรศัพท์มือถือได้อีกจำนวน 1 เบอร์ ฟังก์ชันที่ 5 Time Setting คือระบบเปิดรับการจองร้านอาหารจากสมาชิกของ FINESEAT มายังร้านของท่าน เมื่อท่านเข้ามายังเมนูนี้แล้ว ท่านจะเห็นว่าร้านของท่านยังไม่สามารถทำการรับจองจากสมาชิก FINESEAT ได้ ท่านจะต้องเป็นคนเปิดระบบรับจอง โดยที่ท่านสามารถกำหนดวันที่ต้องการรับจอง เวลาที่ต้องการรับจอง และจำนวนคนที่ต้องการรับจองจากสมาชิกของ FINESEAT ได้เอง ตามช่วงวันและเวลาที่ต้องการ โดยกดคลิกที่ปุ่มสีแดงเพื่อเปิดวันรับจอง เลือกช่วงเวลาที่ต้องการรับจอง เลือกจำนวนลูกค้าที่ต้องการรับจองในแต่ละวัน จากนั้นทำการกดเซฟ เมื่อสมาชิกทำการจอง ระบบจะทำการแสดงผลตามการตั้งค่าที่ท่านได้ทำไว้ ต่อไปจะเป็นส่วนที่ 2 การใช้งาน เมื่อท่านทำการตั้งค่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ก็จะสามารถเปิดการใช้งานให้บริการรับจองร้านอาหารผ่านทางระบบ Online ได้ทันที เมื่อสมาชิกของ FINESEAT ได้ทำการเลือกร้านอาหารของท่าน และทำการยืนยันการจองร้านของท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ระบบก็จะส่งการแจ้งเตือนไปยังเบอร์มือถือและอีเมลที่ท่านได้ทำการตั้งค่าไว้ เพื่อแจ้งให้ท่านทราบว่าขณะนี้ท่านมีลูกค้าเข้ามาสำรองที่นั่งกับร้านของท่านผ่านทาง FINESEAT รอให้ท่านเข้าไปยืนยันการสำรองที่นั่ง เมื่อท่านได้รับการแจ้งเตือนก็สามารถล็อกอินด้วย Username และ Password ที่ท่านได้รับได้ที่ www.fineseat.net เมื่อท่านได้ทำการล็อกอินไปที่เรียบร้อย ระบบจะแสดงผลให้ท่านทราบในหน้า Waiting List โดยจะแสดงรายละเอียดของสมาชิก FINESEAT ที่เข้ามาสำรองที่นั่งในร้านของท่านอย่างครบถ้วน ท่านสามารถกดปุ่ม Confirm เพื่อตอบรับการสำรองที่นั่งครั้งนี้ เมื่อท่านกดปุ่ม Confirm แล้ว ระบบจะส่งการแจ้งเตือนไปยังสมาชิกของ FINESEAT ผ่านทางระบบ SMS และอีเมล เพื่อยืนยันว่าการสำรองที่นั่งได้รับการตอบรับจากท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากท่านไม่ต้องการที่จะรับการสำรองในครั้งนี้ ก็สามารถกดปุ่ม Reject เพื่อปฏิเสธการสำรองที่นั่งครั้งนี้ พร้อมทั้งสามารถให้เหตุผลกับสมาชิก FINESEAT ได้ว่าท่านปฏิเสธการจองเนื่องจากเหตุผลใด เมื่อท่านกดปุ่ม Reject ระบบจะส่งการแจ้งเตือนไปยังสมาชิกของ FINESEAT ผ่านทาง SMS และอีเมลเช่นกัน สำหรับเมนูถัดไปที่จะแนะนำการใช้งานก็คือ Booking List เมื่อท่านได้ทำการกดปุ่ม Confirm เรียบร้อยแล้ว ระบบ ก็จะจัดส่งรายชื่อการสำรองที่นั่งเข้าไปยังหน้า Booking List หรือหน้าปฏิทินการสำรองที่นั่งของแต่ละวัน ซึ่งท่านสามารถเลือกดู ในแต่ละวันได้ว่ามียอดการสำรองที่นั่งจำนวนเท่าไหร่ในวันนั้นๆ เมื่อถึงกำหนดเวลาที่สมาชิกได้ทำการจองที่นั่งไว้กับทางร้าน ระบบจะสามารถให้ท่านได้ทำการตรวจสอบสถานะของสมาชิกที่ทำการจองที่นั่งไว้ ว่าได้เข้ามาใช้บริการจริงตามที่ท่านทำการจองหรือไม่ โดยที่ช่อง Status จะขึ้นสถานะ Show และ No Show เมื่อสมาชิกที่จองไว้เข้ามาใช้บริการที่ร้านของท่านจริง ท่านก็สามารถแจ้งสถานะการจองด้วยการกด Show ตามด้วยการแจ้งจำนวนคนที่มาใช้งาน เมื่อท่านทำการกดโชว์ สมาชิกจะสามารถเข้ามาเขียนรีวิวจากการเข้ามาใช้บริการภายในร้านให้กับท่านได้ หากสมาชิกที่จองไว้ไม่ได้เข้ามาใช้บริการที่ร้านอาหารของท่านจริง ตามที่ได้ทำการจอง ท่านก็สามารถแจ้งสถานะการจองด้วยการกด No Show เมื่อท่านกดปุ่ม No Show สมาชิกจะไม่สามารถเข้ามาเขียนรีวิว จากการเข้ามาใช้บริการภายในร้านให้กับท่านได้ สำหรับฟังก์ชันสุดท้ายที่จะทำการแนะนำการใช้งาน คือ Booking Reminder ฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันพิเศษที่ทาง FINESEAT จะทำขึ้นมา เพื่อให้ท่านสามารถแจ้งเตือนลูกค้าของท่าน ไม่ให้ลืมวันนัดหมาย ที่ได้ทำการจองไว้ ท่านสามารถแจ้งเตือนลูกค้าที่ทำการจองร้านของท่านได้ทุกๆช่องทางนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นลูกค้าที่ทำการจองผ่านเว็บไซต์ FINESEAT เท่านั้น แต่ท่านยังสามารถแจ้งเตือนให้กับลูกค้าของท่าน ผ่านทางช่องทางอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์ LINE หรือ Facebook เป็นต้น ท่านสามารถส่งการแจ้งเตือนการจองไปให้กับลูกค้าในวันนั้นๆได้ ด้วยการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน จากนั้นกดปุ่ม Confirm ระบบจะส่งข้อมูลผ่านทาง SMS และอีเมล ไปแจ้งลูกเตือนลูกค้าของท่าน เพื่อไม่ให้ลูกค้าลืมว่าวันนี้ได้ทำการจองที่นั่งในร้านของท่านไว้ ระบบการส่ง SMS เป็นระบบที่ให้บริการฟรี ไม่คิดค่าใช้จ่าย และไม่จำกัดจำนวนครั้งการส่งนะครับ
เพียงขั้นตอนง่ายๆทั้งหมดที่เราได้นำเสนอมาในครั้งนี้ ท่านก็จะสามารถใช้งาน FINESEAT ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ FINESEAT Having Fine Life